มึงเป่าเค้กให้ใคร ให้ศพพ่อเหรอ
พ่อยังไม่ตายพ่อยังหายใจอยู่นะ
ตื่นดิมึงตื่นก่อนดิกูเซ็นเอกสารแล้ว มึงจะคิดว่าทำซากอะไรวะ
โอ้ยไม่ใช่มึงฆาตกรนะมึงจะฆ่าพ่อเหรอ
แล้วมึงอะมึงทำอะไร กูเป็นคนเช็คขี้เยี่ยวให้พ่อ มึงอะไรที่มันเหี้ย
อย่าอย่าอย่า อ๋อ ปวดท้อง
เซ็น หยุดบ้าสักทีเหรอ
ปั๊มอีกดิปั๊มแรงๆโอ๊ตพี่โอ๊ตพอแล้วพี่ หัวใจพ่อหยุดเต้นแล้ว ไม่จริงอะ ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงไม่จริง พ่อ พ่อไม่ใช่พ่อ
เอ๊ะ พ่อไปสบายแล้ว พ่อไม่ทรมานแล้วเอ๊ะ
ไป